พี่น้องผัวค่อยสามซอบผ่านไป นะ อันเข้าอีกซอบหนึ่งแล้วเด้อค่อยบอกเข้านำแล้ว อารมณ์เสีย แวะมันทุกซอบ แล้วก็เข้าไปเดินทุกตอกซอกซอย <laughs> โอ้ยเงินได้ผัวผู้ใดเป็นยังค่อยแล เรื่องมาช้อปปิ้งนี่บอกเลยว่าเมียไม่ค่อยถนัดเนาะวันนี้ได้หลายอย่าง ปากดีไม่จ่ายไม่จ่ายถึงกัดซ่าเมียเดินหนีสิบ่จ่ายได้สั่งใดพี่น้อง <laughs> หลายกาด เฮ้ยช็อปนี้ไม่กล้าเข้าไม่เข้าด้วยนะฮะอาหารอันนี้อาหารเมื่อวานนางซื้อผักมาเยอะละเต็ม ถ่ายวิดีโอไว้เหมือนกันนะไม่ได้เอาลง เนาะแต่อันนี้อะไรของนางเนาะขนมปังอันนู้นอันนี้กระจุกกระจิกโอเคซื้อไป ฉันสิได้บ่ต้องเฮ็ดวะ นะฮะ <laughs> เฮ้ยอากาศ แดดออกนะทุกคนแต่ว่าเย็นจี๊ด5 องศา6 องศา เริ่มบ่ายก็น่าจะดีขึ้นเนาะฟ้าเปิดขึ้นเยอะแล้ว เรื่องช้อปปิ้งนี่ยกให้คุณผู้ชาย นี่ราดิโอเหรอยายจ๋าไม่ได้เปิดซีดี มาฟังเพลงรอผัวดีกว่าเนาะ